ขอบคุณนะครับวัชรพลขอบคุณนะครับวัชรพลมาขอบคุณครับผมเป็นสสแล้วเพราะพี่น้องไปลงคะแนนให้ผมจะทำงานให้ดีเด้อจะตอบแทนพระคุณของท่านด้วยการทำงานด้วย
ท้องที่นะครับชาวอสมทุกท่านนะครับชาวแม่บ้านนะครับ วันนี้นะครับวัชรพลมาแล้วนะครับเนี่ย
พี่น้องอสมคุณหมอทุกท่านครับวัชรพลเป็นสสแล้วเด้อไม่ลืมพระคุณครับมากราบขอบคุณแน่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่น้องชาวตำบลบ้านโพที่เทคะแนนอันบริสุทธิ์ให้ผมตั้ง 39,980 คะแนนวันนี้วัชรพลมาขอขอบคุณครับลุงขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงๆครับจะทำหน้าที่เป็นผู้แทนจอจอจอโอ้ยขอบคุณนะครับอะไรจะดีขนาดนี้ขอบคุณมากๆเลยไม่ลืมพระคุณนะครับโอ้ยดีใจจริงๆเลยครับ จะไปทำงานให้ดีพ่อขอบคุณเด้อวัชรพลได้เป็นแล้วขอบคุณกล้วยขอบคุณน้ำใจไปที่ไหนก็มีแต่คนมามอบให้ขอบคุณนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อด้วย ครับขอบพระคุณอย่างสูงจะไม่ลืมพระคุณเลยนะครับเลยขอบคุณโอ้ยขอบคุณไปถึงแขกด้วยไอเชียนขอบคุณนะครับขอบคุณมากจะไม่ทำให้ท่านเสียใจครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดขอบคุณเนอะถ้าไม่ได้พี่น้องผมคงไม่มีโอกาสกราบขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนเบอร์8ขอบคุณครับเบอร์8ขอบคุณขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณน้ำใจขอบคุณจากใจจริงๆจ้ะขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเด้อวัชรพลจะไม่ลืมพระคุณขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับไม่ลืมพระคุณครับแต่คดีเขาเนี่ยผมจะทำหน้าที่ให้ดีนะครับผมอย่างพี่น้องที่ได้เลือกผมก็ไปจะเป็นผู้แทนที่ดีให้ได้ถ้าไม่มีพี่น้องช่วยผมวันนี้ผมไม่ได้กลับมานะครับขอบคุณเด้อจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันจะไม่ลืมพระคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อ ขอบคุณเด้อขอบคุณที่ขอบคุณมากๆก็ทองแห่งนี้ให้มีความงดงามนั่นคือความตั้งใจพี่น้องชาวท่ากระสังคอยงามนะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณ ขอบคุณนะครับกราบขอบคุณถ้าไม่มีพี่น้องชาวหัวถนนผมคงไม่มีโอกาสคงไม่มีโอกาสคงไม่มีโอกาส เปียกขอบคุณครับขอบคุณมากๆและขอบคุณมากฝากขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยจ้ะถ้าไม่ใช่ทุกท่านผมคงไม่มีโอกาสครับจะไม่ลืมว่าคุณจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะเป็นผู้แทนที่ดีนะครับรอให้กกต.น้องชาวบ้านพะไลพี่น้องหัวทะเล วัชรพลคงไม่เป็นสสหรอกครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเด้อไม่ลืมพระคุณเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
แวะมาผไลบ่อยๆเด้อ
มาแน่นอนครับจะเป็นผู้แทนที่ดีจะไม่ทิ้งพื้นที่จะอยู่กับพี่น้องประชาชนครับจะทำทุกอย่างเพื่อให้สมกับที่ท่านมอบหมายให้ผม ขอบคุณ
สีไหมนั่นเด้ นั่นเด้กอดจะผัวอยู่กอดต่อต่อหนึ่ง
ลงมาแล้วฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก ครับสัญญาว่าจะเป็นสสที่ดีจะเป็นพี่น้องประชาชนผมจะทำแต่สิ่งที่ดีไม่ให้ท่านเสียใจจากนี้ไปจะอยู่กี่ปีก็ช่างจะทำผลงานให้มากที่สุด
ได้ปิ่นละเดี๋ยวก็อ้วนท้วม
จ้ะ ผมไม่ลืมพระคุณนะครับเอาถ่ายรูปอาจารย์ไปทางไหนหันหน้าไปทางนู้นนะ พี่โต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  ขอบคุณครับขอบคุณโอ้นี่มาหมดบ้านเลย ตรงนี้นี่เด้อวัชรพลมาขอบคุณครับวันที่8เลือกเบอร์8พี่น้องให้ผมได้เป็นผู้แทน
เดี๋ยวหนูฝากเรื่องหนึ่งได้ไหม
ครับ
เงินผู้สูงอายุ
ครับ
อยากได้เยอะกว่านี้
ได้ครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อายุยังไม่ถึงอย่าพูด
ผู้สูงอายุเยอะมากขอบคุณนะ
เอายายยังไม่น่า
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณ พี่โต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 คุณพี่น้องชาวบ้านกูดสวัสดีจ้าชื่ออะไรครับวัชรพลขอบคุณมาทีไรก็ยิ้มหวานยิ้มสวยขอบคุณนะ นะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะขอบคุณมาก FC สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ได้ได้ได้ขอบคุณขอบคุณ จะเอาตรงนี้ได้เนาะจะได้ถ่ายรูปสวยๆเอาตรงนี้เนาะขอบคุณนะครับมา ตรงนี้เนาะ มาขอบคุณมากเอามอบไปด้วยถ่ายก่อนขอบคุณนะครับผมไม่ลืมพระคุณครับช่วยผมจนได้กลับมาเป็นผู้แทนจะเป็นนักการเมืองที่ดีจะไม่ทิ้งพื้นที่ นะครับขอบคุณขอบคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับวัชรพลเป็นผู้แทนแล้วเพราะพี่น้องทุกท่านลงคะแนนให้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนวัชรพลกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณแทนพี่โตเป็นอย่างสูงเลย ฝากไปที่โอ้ยกำลังเช็ดรถอยู่พี่ไง ขอบคุณมากมากเลยครับ ขอบคุณมากๆอันเรียงกันเด้อ ทุกคะแนนเสียงมีคุณค่าสำหรับพี่โตครับ เดี๋ยวกาแฟโบราณนี่อร่อยมากๆเลยวันนั้น
เด็กวัยรุ่นมาเนี่ย มาเร็วๆเร็วๆเด็กๆเร็วๆโอ้ยเทรนเนอร์เข้ามา ยินดีด้วยครับเทรนเนอร์เร็วลูกโฆษณาอยู่ตรงไหนโฆษณาด้วยฝากสสแล้ว รู้ไหมว่าใครพูด นี่ ข้างในค่ะฝากสำนักงาน รุ่นใหม่รุ่นใหม่ตรงข้ามไทยวัสดุครับโอ้ยก้นหันไปทางนู้น
ที่เสือแดงเนี่ยตามตลอดเลย
พี่โต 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 พี่โต
ก่อนมาถ่ายรูปนะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
คิดเลยว่าจะได้คะแนน พี่โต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 
เอาทีละคน ทีละคน
ถ่ายรูปนะ ครับ ขอบคุณน้องก็
จะทำหน้าที่การเป็นตัวแทนของท่านให้อย่างดีที่สุดนะครับขอบพระคุณนะครับไม่ลืมพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านพี่โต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  ให้ขายดิบขายดีวัชรพลมาขอบคุณครับไม่ลืมพระคุณครับจะทำให้ดีที่สุดจะเป็นผู้แทนที่ดีที่สุดจะมาขอบคุณพี่น้องประชาชนครับ
ระวังรถด้วยครับ
มาถ่ายรูปกันเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ต้องขอโทษทีเด้อครับรถที่สัญจรไปมาครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับทีละคนนะ ทีละคนนะจะได้เห็นภาพสวย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไม่ลืมขอบคุณครับ
อยากให้ยืนถ่ายหน้าพระรูปนิดนึง
ได้เดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะ
ขอโทษด้วยครับการจราจรอาจจะติดขัด
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวยืนข้างบนนะถ่ายรูปด้วยกัน
เอามาอีกอ่างหนึ่งพอแล้วแค่ ยกลังมาเลย
พี่เชิด เอาทีละคนถ่ายรูปความก่อน กล้องมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เด็กหน่อยยังชอบ
ตาใสแป๊บถ่ายรูป
พี่โตพี่โต
ครับโอ้วันนี้ขอบคุณเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจะได้มาช่วยกันแก้ปัญหาที่นี่พี่น้องชาวบึงทับช้างครับสวัสดีครับผมวัชรพลครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีนะครับผมวัชรพลครับสวัสดีครับไปตั้งแต่เช้า7 โมงเช้าจนตอนนี้6 โมงเย็นแล้วครับขอบคุณนะครับวัชรพลขอบคุณคุณพี่ผู้ชายขอบคุณทุกท่านทุกคนครับขอบคุณนะครับสวัสดีจ้ากันเนาะเต็มไปหมดเลยเนี่ยทำไมจะดีขนาดนั้นนะครับขอบคุณขอบคุณอยากเปิดเพลงให้เต้นแต่แท้ขอบคุณนะโอ้ยไม่ลืมพระคุณเลยครับได้เป็นผู้แทนแล้วได้เป็นผู้แทนแล้วได้เป็นผู้แทนแล้วขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆโอ้ยขอบคุณนะครับนี่แหละครับน้ำใจที่มีให้กันทำให้ผมได้กลับมาเป็นผู้แทนไม่ลืมพระคุณเลยไม่ลืมพระคุณเลยไม่ลืมพระคุณดีครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องอสมแม่บ้านทุกคนด้วยขอบคุณไปที่ไหนก็มีแต่คนโบกมือให้ดีใจวัชรพลได้กลับมาเป็นสสจะได้มาอยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนวัชรพลมากราบขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับกุมภาพันธ์ หลังจากวันเลือกตั้งผ่านไป 2 วัน ผมเองก็ได้ถือโอกาสเอาวันนี้นะครับเป็นวันเอาฤกษ์เอาชัยในการที่จะออกไป แห่กราบขอบพระคุณนะครับในทุกคะแนนเสียงกับพี่น้อง 11 ตำบล ก็เริ่มต้นจากตำบลหนองไข่น้ำในเวลาประมาณสัก 7 โมงนิดๆนะครับ 7 โมงเช้านิดๆอากาศเย็นสบายมากพอต่อจากนั้นมาแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนพลไปเรื่อยๆทีละตำบลนะครับ จนสุดท้ายก็มาจบที่ตำบลโคกสูงแห่งนี้ทั้งหมด 11 ตำบล บรรยากาศตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ ผมไม่สามารถจะบรรยายถึงความรักความผูกพันที่มีต่อกันได้อย่างไรเลยพอทุกคนรู้ว่าวัชรพลได้ยินเสียงผมบางทีได้ยินเสียงทีมงานว่าวัชรพลเนี่ยได้มากราบขอบคุณนะครับทุกคนก็วิ่งออกมาบางคนก็เตรียมน้ำไว้ให้บางคนก็ดูจาก Facebook ผมว่า วัชรพลนี่ไปถึงตรงไหนอะไรยังไงก็ติดตามผมตลอดแล้วก็ได้โทรสอบถามทีมงานก็พอทราบข่าวเขาจะไปหยุดรอก็ไปจุดเป็นจุดไปทั้งน้ำดื่มทั้งดอกไม้ทั้งพวงมาลัย โอ้ของฝากเต็มรถเลยวันนี้นะครับผมก็มีแต่ความรู้สึกว่าประทับใจถามว่าเหนื่อยไหมนะครับมันก็ธรรมดานะครับว่าต้องยืนพูดด้วยแล้วก็ยืนทักทายพี่น้องประชาชนพยายามที่จะยืนให้มากที่สุดตลอดระยะเวลาตั้งแต่เช้าจนเย็นหลายชั่วโมงแต่ว่าด้วยกำลังใจแล้วก็พลังแห่งความรักที่เราให้ต่อกันครับมันมากมายเหลือเกินถ้าไม่ใช่พี่น้องประชาชนเนี่ยเมตตาผมลงคะแนนให้ผมถึงขนาดนี้เนี่ยผมคงไม่มีโอกาสได้กลับมาเป็นผู้แทนราษฎรได้เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ผมได้มาแห่ขอบคุณก็ด้วยความตั้งใจครับเพียงแล้วอาจจะไปไม่ทุกหลังคาเรือนมันอาจจะไปตามถนนหนทางเท่านั้นเองแต่อย่างน้อยหลังจากกกต.รับรองนะครับผมคงมีโอกาสได้ออกไปพบพี่น้องประชาชนแล้วนี่ก็โปรแกรมงานต่างๆก็เข้ามาแล้วนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนท่านตามงานบุญต่างๆงานประจำปี แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ผมก็จะถือโอกาสตอนนั้นเนี่ยได้ไปขอบคุณท่านอีกทีนึงสำหรับวันนี้มีความสุข happy มากเหนื่อยไหมเหนื่อยประทับใจไหมสุดประทับใจนะครับเป็นความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ของผมก็ธรรมดานะครับการเมืองเมื่อเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนและก็สิ่งที่เราสุขใจที่สุดก็คือรอยยิ้มความรู้สึกที่ดีต่อกันที่พี่น้องประชาชนมอบให้นี่คือมนต์เสน่ห์ของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เรายอมรับกติกาสำหรับผมวัชรพล โตมรศักดิ์ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ท่านมอบให้ผมถึง 39,980 คะแนนด้วยคะแนนที่ถูกต้องและโอเคเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับมีโอกาสเราเจอกันในพื้นที่สำหรับวันนี้วัชรพลอาจจะไปไม่ถึงท่านแต่ในใจผมขอบคุณพี่น้องในเขต2ทุกคนที่ลงคะแนนให้ผมได้มาเป็นผู้แทนราษฎรขอบคุณนะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ